สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ กับ Narutohero ในเกม Bleach Soul Ignition นะครับผมโอเคก็มาต่อกับ episode ที่ 5 ของ story กันต่อเลยนะผมซึ่งจะเป็นในเรื่องของคุจิกิลูเคียของเรานั่นเอง โอเค ไปกันเลย
ヌベーノ・エスパーダ、アーロニーロ・アルルエリを倒したものの、自らも傷つき倒れたルキア。そこに現れたセプティマ・エスパーダ、ゾマリ・ルルーは、もはや抵抗の術を持たないルキアに刃を向けた。だが、ケンパチと共にウェコムンドへ来たルキアの兄、6番隊隊長朽木白哉がゾマリを倒す。白夜に命を救われたルキアは、イチゴを援護すべく再び戦いに赴く。
ครับผมก็ในเรื่องของคุจิลูเคียใน story episode 5นี่คือ หลังจากที่ลูเคียได้ปะทะกับอารูนิโรอารูเนลี่แล้วครับผมก็คือปราบเอสปาด้าหมายเลข9ไปแล้วนั่นเองนะครับ ก็ รู้สึกว่าลูเคียก็จะไปเจอกับหัวหน้า หน่วยล่าสังหารที่ผมจำชื่อไม่ได้เป็นไรที่มันเป็นใส่กะโหลกอะที่มันเหมือนแบบ มันเหมือนโครงกระดูกคาราบาวอะนะผมก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันโอเคก็นั่นนะครับคือศัตรูของคุจิกิลูเคียใน episode 5นี้นะครับ ก็ ส่วนใหญ่ท่าของลูเคียก็จะมีอะไรนะ ระบำต่อไปสกิชิโร่หรือเปล่านะแล้วก็ฮาคุเรน แล้วก็ท่าสุดท้ายอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ส่วนใหญ่แต่ดาบของลูเคียนี่เป็นดาบที่สวยมากนะครับเห็นเขาในหนังสือการ์ตูนบอกว่า ดาบของลูเคียเนี่ยเป็นดาบที่สวยที่สุดในบรรดาดาบฟันวิญญาณแล้วนะครับผมเป็นดาบสีขาวล้วนเลยนะครับผม
いざ参る。
นี่เห็นไหมครับตั้งแต่ด้ามดาบปลายดาบแล้วก็อะไรนะพันธะเขาเรียกอะไรเนี่ยที่คล้องดาบหรือเปล่าในสายเนี่ย เป็นดาบสายน้ำแข็งนะครับผมดาบของลูเคียเนี่ย ซึ่ง ในเฉพาะอนิเมะเท่านั้นนะผมจะมีเนื้อเรื่องช่วงพิเศษคือเนื้อเรื่องของ เนื้อเรื่องที่อะไรนะดาบฟันวิญญาณอาละวาดนะครับผมซึ่งทุกคนจะได้เห็นรูปร่างที่แท้จริงของดาบฟันวิญญาณนั่นเอง ในหนังสือการ์ตูนไม่มีนะผมต้องไปดูอนิเมะอย่างเดียว ซึ่งผมก็ดูแล้วดาบของลูเคียเป็นเหมือนเจ้าหญิงน้ำแข็งอะไรเนี่ยแหละก็ตามดาบนะครับสวยดี ก็ไออิจิโกะก็รู้อยู่แล้วอ่ะใครนะโอเค
染めの舞。
ซึกิชิโร่ นี่ครับระบำต่อไปซึกิชิโร่โยหัว ซึ่งลูเคียนี่จะมีชื่อท่าเยอะพอสมควรนะผมเลยจะไอ้นั่นน่ะ เอ้ยจ้า อุ้ยโอ้ยโอ้ย จุ๊บจุ๊บจุ๊บเอ้ยจ้า เดี๋ยว วิธีทำลายที่เท่าไหร่ <laughs> ไม่รู้ครับ ซึ่ง เรื่องวิถีมารเนี่ยลูเคียเนี่ยอยู่ในอันดับที่แบบว่าใช้วิถีมารเก่งพอสมควรนะครับผม แต่กับเรนจิแล้วนี่ถือว่าวิถีมารนี่แย่นะผมไม่เก่งสไตล์วิถีมารนั่นเอง แล้วมาต่อไป สกิชิโร่ พิเจอร์ ว้า จุ๊บ โอ๊ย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 ติดพิษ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 ใช่ไหมอ๋อมันกัดมันกัด เดี๋ยว แล้วมาต่อไปสกิชิโร่ แข็งโป๊กเลย แต่ถ้าโจมตีของลูเคียได้ถือว่าระยะสั้นไปหน่อยนะ ถ้าที่ผมถนัดสุดก็เนี่ยแหละ อะไรนะ อิชิดะอุริวนะครับผมเป็นตัวละครที่ใช้ธนูโกงดิโกงมาก เฮ้ยโชะเชะโชะเชะ โอ้ไปดีกว่าโอ้โห แดดครับแดดไปเรื่อยๆ โอ้โหเข้า area ซะแล้ว เจอใครเนี่ย
私の邪魔立てはさせぬ。
อย่ามาขวางทางฉันไฟ ดับมันต่อไปสกิชิโร่ แข็งโป๊กไปซะ อร่อยไหม เฮ้ย ไอเกลียดพวกตัวลอยๆจัง โอ้โอ เอาไหมเดี๋ยวมันต่อไปสกิชิโร่ รู้สึกถ้าไม่ตายจะเป็น ระบำต่อไปฮาคุเรนน่าจะใช่นะฮะ เฮ้ยชุสกิชิโร่ โอเคเหลือกี่ตัวไปไหนละ ที่เห็นแวบๆอ้าว เอ้ย ระบำต่อไปสกิชิโร่ เอ้ย โอเค ปลด area ได้แล้ว เฮ้ยโชะเชะอย่ามาขวางทางเฮ้ย เฮ้ยชุบชุบชุบ วิถีมาน่าจะมีหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวไปก่อนดีกว่า ชนอ้าวนวดแตก <laughs> โอเคผ่าน area นี้แล้วจะเจอกับบอสเลยไหมหรือยังจะลุยต่อ ลุยต่อนะครับ ลูเคียลูเคียเจอกับอิจิโกะแล้วนะครับผม เฮ้ยจ่ออุ้ยอุ้ยเจ้าอุ้ย ว้า ฝากวินเนเวด้วยนะ โอเคก็ลูเคบอกว่าเดี๋ยวเจ้าตัวจะจัดการทางนี้ให้เองให้อิจิโกะไปรีบช่วยอิโนเอะเลยนะครับเพราะว่าอิโนเอะก็โดนอุคิโอร่าจับตัวไปแล้วนั่นเองไอ้ฟาดหน้าเขาให้ โอ้โหวิธีทำลายอ๋อไม่ได้เลยเฮ้ยโอ้โหวนไปวนมาชักรำคาญเนี่ยตบสักทีฮะ ไม่เอาแล้ว ถ้าไม่ใช่ดักธนูของอูริวนี่ฟันลำบาก เดี๋ยวคุณลอย เดี๋ยวนะ เอ้ยมันจะจิ้มตูดลอยก่อน อุ้ยยังจะโดนอีก ยังจะมาจิ้มตูดอีกเหรอฮะ งั้นเอาน้ำแข็งไปกิน อร่อยหอมอ่ะ ยังเหลืออีกตัวมาจิ้มอะไรสายดินฉันอยู่ตรงนี้เว้ยอะไรเล่าทำอะไร ฮึพ่อฮึ ฮึพ่อ โอ๊ยโอ๊ยมันตบเฮ้ยงั้นต้องเจอระบำต่อไปสกิชิโร่ ถ้าระบำสกิชิโร่เนี่ยรู้สึกจะใช้ โชว์ครั้งแรกนี่ก็จะเป็นตอนที่ ไปสู้กับ กลุ่มของพวกลูกน้องของกิมจอที่มาบุกเมืองคาราคูระนะครับผมซึ่งเป็นตัวที่กากมากเจอท่านี้เข้าไปตายเลยอ้าวมุดเข้าไปแล้ว เฮ้ย จุ๊บจุ๊บ มาเด็มาเด็มาเด็นี่เฮ้ยโจ้ว้าวิญญาณออกจากร่าง ชึบ ก็อยากรู้เหมือนกันนะถ้าสมมติพวกที่โดนยมพวกอารันคาที่ยมทูตปราบเนี่ยคือมันจะกลับไปเกิดใหม่หรือว่ามันยังไงเนี่ย แล้วก็พวกที่อยู่โซไซตี้อยู่แล้วแล้วตายเนี่ยมันตายไปแล้วมันจะไปไหนต่อ อยากรู้มากเลยเนี่ย แบบพวกยมทูตที่ตายไปชาวเมืองที่ตายไปอย่างเงี้ยนี่ไงมาแล้ว เนี่ยครับ หัวหน้าคาราบาว <laughs> เฮ้ยจุ๊บ แต่รู้สึกยังไม่เจอบอสแฮะเอ้ยเจอแล้วนี่ แล้วบอสอยู่ไหนครับเอ้า เฮ้ย เรามาต่อไป สกิชิโร่ซึ่งตัวนี้คือมันสามารถผลิตลูกน้องออกมาได้เรื่อยๆเหมือนแบบว่าตัวเองเป็นต้นไม้แล้วผลิตพวกลูกน้องที่เป็นเหมือนผลไม้นะครับเปรียบเป็นอย่างเงี้ย ก็ในการ์ตูนบอกเปรียบเป็นอย่างนี้นะ แล้วมาต่อไปสกิชิโร่ แช่แข็งอร่อยมันล่ะ ระบำต่อไปสกิชิโร่ เฮ้ยโชะเชะโชะโชะเข้ามาเลยไม่หวั่นอะไรแค่นี้สิวๆเข้ามาเข้ามาเข้ามาฟัน แน่จิ้มอะไรไม่เจ็บไม่คัน แต่ขอเพิ่มเลือด โอ้โห เดี๋ยวผมลอง present ให้ดูดีไหมเนี่ย เอ้ยอย่าเพิ่งดีกว่าเพราะผมกลัวฆ่าไปปุ๊บมันจะเปลี่ยน map เปล่า ถ้าเปลี่ยน map นี่ซวยเลย ย่อ ชึบชึบเพราะว่าเกมนี้ผมเล่นนานแล้วจำไม่ได้นะครับผมเอ้ยเลือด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 อ้าว โอเค
どうだ、
เดี๋ยว
貴様の部下は全て倒れてしまったぞ。
เพิ่มเลือดก่อน ปึ๊บแดดไป
それが何だというのです。あなたは時間知る。私。
ต่อไปก็จะไปเจอกับบอสของมันโดยตรงแล้วฮะ อันนี้ไง เนี่ยฮะ มันผลิตลูกน้องได้ไม่จำกัด
さあ、カラベラスの真の恐ろしさを今からあなたに教えて差し上げましょう。
ได้จัดไป ฮือโชะเชะฟัน
カラベラスの攻撃に
เฮ้ยโชะเชะฟัน โชะเชะฟันใช่ ระบำต่อไป ซึกิชิโร่ เย็นไหมล่ะเย็นไหมเย็นไหมเย็นไหมครับเย็นไหมครับ
どうしました。
โชะเชะโชะ
しましたか。
โชะเชะโชะเชะ
このアルボラの能力。
เอาละบังไคเอ้ยไม่ใช่บังไค
忠実な兵士を無限に発生させ続けるこのカラベラス。
ปลดปล่อย limit เฮ้ยชูชู ระบำต่อไป ซึกิชิโร่ ฮูฮูเราจะใช้ท่านี้ปิดบัญชีมันนะครับ
与えられたこの私ですらエスパーダになることはできなかった。その
เดี๋ยว
染めの舞。
偉大なるエスパーダに、
ซึกิชิโร่
あなたたちの
อย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตายนะ
こうなど
โอเค
悪く思うな。
ระบำต่อไป
次の舞。
ฮาคุเรน
貴様の能力は果実のように兵士を生む能力。
ตายแล้วเรียบร้อย ง่ายไหม <laughs> ขนาดง่ายยังแรงบีเลย <laughs> ต้องปิดท่าทีต้องเป็นท่าใหญ่ โอเคครับ episode 6 story ก็มาแล้วนะครับผม แล้วก็ mission 3 ก็มาแล้ว ซึ่ง episode 6 ก็เป็นเนื้อเรื่องของนอยโทล่าก็คือเราไม่ได้เล่นเป็นนอยโทล่านะครับผมก็คือเราเล่นอิจิโกะได้แหละไปปะทะกับนอยโทล่าแล้วนะครับผมก็เอาไว้ part หน้าแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็ไปเล่นในส่วนของ mission ก่อนดีกว่า mission ต่อไป mission 3 แล้วกันนะครับผมไป 3 ต่อ โอเคครับเราต้อง จำกัดให้หมดเคลียร์ให้หมดภายใน 8 นาทีนะครับ มาผมขอเปลี่ยนไปเล่นอูริวมั่ง
さて、続きといこうか。
ลุยแล้วนะ ถ้าสมมติใครที่เล่นเกมบีดแล้วก็
君たちが真に恐れるべきは誰なのか、
ชอบเล่นตัวอูริวนี่ผมขอแนะนำเลยนะ
僕が証明してあげる。
ดีมากเลย <laughs> เก็บเกรดไอเกรดฟ้าๆให้ไว้เยอะๆนะผมอูริวนี่จะยิงแบบโอ้โหแบบยิงเอามันเรื่อยๆเลยเอ้ย เอ้ยชึบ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  เจบิโน ต่อไปใช้นี่ดีกว่า ไอเซน ฮุฮุฮุ ฮึชึบ อึบแต่คือผมไม่รู้นะว่าในเรื่อง episode ที่6ที่เรา อิชิโกะไปเจอกับ อุคิโอล่าเนี่ยแสดงว่าไม่มีในเรื่องของที่สู้กับพวก อูริวสู้กับพวกของอพอลโลอะไรพวกนี้นะครับผมรู้สึกจะไม่มี โอ้โห เฮ้ยยิงครับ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  โอ้อะไรนะ นี่เรียบวุฒชึบฮึบชึบ เอาไปอีก เฮ้ยเชือก ยิงครับยิงครับยิงครับชุชุ
僕の明日の意味。
เออโอ้โอ้เฮ้ยชุบ เฮ้ยชุบ ไอซ์ตัน ฮุย่อย่อ ฮึ เฮ้ยอะไรมาขวางอิชอิชอิช ยิงเข้าไปอุ้ยโชดาบฟันอึ้งดาบระยะสั้นมาก ถ้าจบจู เอ้ย มีเลือดก็ขอบใจไปดีกว่า เพราะมันมีเวลาด้วยนะฮะ โอ้ยอิชิดะ รอเดี๋ยวลูกเลนเจ ซึ่ง ผมไม่รู้นะว่าชื่อที่ถูกต้องของ เลนจินี่จะชื่อว่าอะไรนะครับผมเพราะว่า มันอ่านได้สองแบบจริงๆอ่ะมันบางคนก็เรียกว่าอาบาไลเลนจิบางคนเรียกอาบาลาอิเลนจินะครับผมก็ถ้าอ่านแบบตามภาษาญี่ปุ่นนี่ก็จะอะไรก็ได้หรือละและก็ตัวอีก็ได้นะครับผม ซึ่งถ้าในอนิเมะเนี่ยจะเรียกเลนจิว่าอาบาไลเลนจินะครับผมแต่ถ้าเป็นในหนังสือการ์ตูนจะอ่านว่าอาบาลาอินะฮะ ก็ลองดูที่ ลองดูเวลาพวกตัวการ์ตูนพูดก็ได้อาจดูที่ว่ามันจะพูดว่าอะไรนะครับผมก็ลืมแหละ <laughs> แต่ว่าไม่ก็มีอะไรหรอกครับก็แค่ชื่อมันแตกต่างนิดๆหน่อยๆท่านเอง
僕の相手じゃない。
ท่าอะไรไม่รู้ปล่อยก่อนละ <laughs> ตัวใหญ่แล้วไงครับตัวใหญ่แล้วไงไม่เคยหวั่นนะครับ ชึบอะไรครับ ยิงโคลนใครไม่รู้ชึบ ฟันฟันฟัน ฟันสับแหลกสับหมูยิงครับยิงครับ เรียบร้อยครับ โอเค เหลือเวลาอีก5 นาที
僕の勝ちだ。
ฮึบอ้าวเลือดสังงั้น เฮ้ยนี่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  ฮึชุ่งชน ซึ่งถ้าตามหนังสือการ์ตูนตอนนี้คือเรนจิไปอยู่ฝ่ายกับ พวกตัวร้ายของเรื่องแล้วนะครับผมก็ เป็นเหตุเป็นเพราะว่าอูริวนี่ก็เป็นพวกควินซี่เหมือนกันแล้วก็ศัตรูฝ่ายนั้นก็เป็นควินซี่เหมือนกันซึ่งไม่รู้ว่าอูริวจะมีแผนอะไรหรือว่าอยากไปอยู่อยู่แล้ว เฮ้ยชึบก็ติดตามกันตอนต่อไปนะครับผมตอนนี้อิจิโกะ เวอร์ชัน up มาแล้วนะครับโอ้ย ซึ่งก็เก่งมากเลยนะครับผมแน่นอนนะครับไม่เก่งมันก็กระไรอยู่นะ ชึบนะ อิจิโกะนี่คือไม่ใช่ลูกครึ่งมนุษย์ยมทูตแล้วนะครับผมกลายเป็น มันเฉลยนะครับว่าแม่ของ อิจิโกะเนี่ยเป็นควีนซี่ดั้งเดิมนั่นเองเฮ้อ ฮึบแล้วก็ มี พ่อเป็นยมทูตนะครับผมเลยกลายเป็นลูกครึ่งนั่นเลย คล้ายๆกับ DMC เลยนะครับผม ปุ๊บปุ๊บ นี่เหมือนมันด่านเดิมที่ไปเจอกับลานขว้างฐานของอพอลโลเลยแฮะ อ่ะ
途切れることのないカラベラスの攻撃にどこまで耐えることができますかな。
เจอนี่แก เอาเถอะจะผลิตมากี่ตัวไม่หวั่นครับ
さあ、カラベラスの真の恐ろしさを今からあなたに教えて差し上げましょう。
ยิงครับยิงครับ ง่ายเลย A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  S
君たちの相手をしている暇はないんだ。
R S S S หมด S โอเค
ハイゼン！
ไทสัน
僕の力、
ฮึชู
少しは分かってもらえたかな？
โอ้ย โอ้ยกลิ้งกลิ้ง
これならどうカラベラスの恐ろしさを知るのはまだまだこれからです。
ปลดปล่อย limiter ยิงครับยิงครับโอ้โดนอะไรครับเนี่ย ฮึชึบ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 แน่
終わりだ。
โอวาริดออึชึบชึบ
受けてみろ。
น่าจะตายไหมลองดู
世界には君の知らないものもあるってことさ。
หยดน้ำหนึ่งหยด
シュプレンガー！
สติงอ่ะ ฮือ ตายเลย ตายแบบปวดหัวปวดเหตุ
僕から逃げられるなんて思わないだろう。
<laughs> เรียบร้อยเลย โอเคแรงไร B แน่ไงว่าแล้ว
こんなものか。
โอเคครับเอาเป็นว่าในส่วน part นี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมส่วน story ต่อไป episode ที่ 6 ที่อิจิโกะจะปะทะกับนอยไม่ใช่นาโทร่าดิอุนคิโอล่านี่ก็ จะเจอกันใน part หน้าละกันนะครับผมในเรื่องจะเริ่มเข้า จะเริ่มว่าไงดีเริ่มมันอีกครั้งหนึ่งแล้วครับเพราะว่าอิจิโกะเนี่ยจะเรียกว่าจะเป็นคู่ปรับอุนคิโอล่าไหมก็เรียกว่าได้นะครับผมเพราะว่าตอนที่เราเจอกันครั้งแรกที่บนโลกมนุษย์นี่อิจิโกะก็เคยเจอกันมาแล้วแต่ก็รู้สึกว่าจะยังสู้ อุนคิโอล่าไม่ได้ครับผมรู้สึกอุนคิโอล่าจะเก่งกว่านะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ